วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวครับนายนิพนธ์บุญญามณีประกาศลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับหลังจากโดนฟ้องในคดีที่เบี้ยวไม่ยอมจ่ายค่าซ่อมรถบำรุงทางครับ ฝ่ายกฎหมายของปปช.ได้นำคำฟ้องนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากรณีละเว้นไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ให้กับบริษัทเอกชนเอาไปยื่นต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ เมื่อนายนิพนธ์เดินทางไปที่ศาลก็แจ้งกับสื่อมวลชนครับว่าได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเพื่อให้มีเวลาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ โดยการลาออกครั้งนี้คุณนิพนธ์บอกว่าได้ยื่นใบลาออกต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมช่วงเช้าที่ผ่านมาและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็รับทราบแล้ว ส่วนจะมีการปรับครม.ในสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่คุณนิพนธ์บอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายจุรินทร์ ขณะที่ศาลให้ประกันตัวนายนิพนธ์นะครับโดยตีวงเงินประกัน 100,000 บาทและไม่กำหนดเงื่อนไขใดๆครับ คดีนี้คุณนิพนธ์ก็อ้างว่าที่ไม่จ่ายให้กับบริษัทเอกชนเนี่ยเพราะว่ามันมีการหัวมีการปลอมเอกสารเดี๋ยวจะสร้างความเสียหายกับแผ่นดินก็เลยไม่จ่ายให้เขาและพร้อมที่จะสู้คดีนะครับ